เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิวรอบๆนะครับแต่
รอบ ครับ
เนื่องจากสถานการณ์โควิดเราก็เลยไม่สามารถลงไปถ่ายใกล้ๆได้นะครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวว่าหลังทอดน้ำมันปล่อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูนะครับ
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะไปดูทัวร์รอบๆกันเลยนะครับไปกันเล
ไปเลย
ย
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ วันนี้ผมพา ลูกชายมาเที่ยวที่จังหวัดนครนายกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูความมหัศจรรย์บนผืนป่าตะวันออกกันครับ
Are we dreaming? Are we dreaming, dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming?
ธรรมชาติเป็นสิ่งที่สวยงามนะครับ และมีความหลากหลาย ที่สำคัญนะครับเพื่อนๆ มันช่วยบำบัดจิตใจมนุษย์ ให้รู้สึกผ่อนคลาย เบิกบานใจ หลายคนจึงรักที่จะเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ เพื่อหลีกเลี่ยงความจำเจ และ รับเอาพลังใหม่ๆเข้ามา ทำให้เรารู้สึก มีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับ ใช่ไหมครับลูกชายครับ ท่านผู้ชมครับ จังหวัดนครนายก ได้รับการกล่าวขานจากนักท่องเที่ยวนะครับ ถือว่าเป็นเมืองมรดกแห่งธรรมชาติ เพราะ ถ้าช่วงฤดูฝนแบบนี้นะครับ เราก็จะนึกถึงเรื่องของน้ำตก ใช่ไหม ที่มีอยู่หลายแห่ง อย่างเช่น น้ำตกสาริกา น้ำตกนางรอง น้ำตกวังตะไคร้ ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของคนไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันใช่ไหมครับลูก จังหวัดนครนายกไม่ได้มีดีแค่เรื่องน้ำตกอย่างเดียวนะครับ แต่ยังมีสวนผลไม้นานาชนิด ไม่ว่าจะเป็น เงาะ ทุเรียน มังคุด สละ รองกอง และ โดยเฉพาะมะปรางมะยมชิดที่ขึ้นชื่อนะครับ ลูกชายจำได้ไหมฮะ คลิปก่อนหน้านู้นที่เราทำกันไว้นะครับ เราเดินชมสวนทุเรียนกัน มังคุด เงาะต่างๆนะครับ ถือว่าขึ้นชื่อของจังหวัดนครนายกเขาเลย ผืนป่าตะวันออกเขตมรดกโลก เขาใหญ่ อุทยานวังตะไคร้ ดงพญาเย็น อุทยานแห่งชาติ วังตะไคร้ อยู่ห่างจากกรุงเทพไม่ไม่ไกลครับเพื่อนๆ ใช้เวลาในการเดินทางก็ประมาณแค่สองชั่วโมง ด้วยถนนหนทางที่สะดวกสบาย ไม่นานก็พบผืนป่า ที่มีความอุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยต้นไม้ขนาดใหญ่ สัตว์นานาพันธุ์เช่น ช้างป่า กระทิงเก้งกวาง หมูป่าเสือ นกเงือก นกยุงรวมทั้งผีเสื้อหลากหลายสีสัน อยู่อย่างหนาแน่นนะครับ โดยเฉพาะในช่วงของฤดูฝน หรือ Green Season ของของทุกๆปีนะครับ
Dreaming? Are we dreaming, dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming?
น้ำตกวังตะไคร้ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อวังตะไคร้นะครับ ตั้งอยู่บนถนนสายนครนายกนางรอง ตำบลสาริกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก อยู่ห่างจากกรุงเทพก็ไม่ไกลครับ ก่อนถึงน้ำตกนางรองเนี่ย อยู่แค่ สอง กิโลเมตร โดยจะมีลำธารสองลำธารนะสองสายนะครับ ไหลผ่านบริเวณนี้ คือลำธารสายใหญ่ที่เรียกว่าคลองตะเคียนนะครับ มีต้นน้ำมาจากน้ำตกแม่ปล้องไหลผ่านตอนกลางของวังตะไคร้นะครับ ที่เราพาเพื่อนๆชมคลิปก่อนหน้านู้นนะครับ แล้วก็ลำธารจากคลองมะเดื่อเนี่ยมีต้นน้ำมาจากน้ำตกเหวกระถินนะครับ ไม่ใช่เหวนรกนะครับ โดยลำธารทั้งสองสายเนี่ยได้ไหลมาบรรจบกันที่วังตะไคร้ ก่อนไหลลงสู่แม่น้ำนครนายกครับ ต่อมาทำให้เกิดกีฬาทางน้ำยอดนิยมนั่นก็คือกีฬาล่องแก่งโดยห่วงยางของรถยนต์นั่นเองนะครับ ลำธารทั้งสองนี้นะครับก็คือน้ำตกคลองตะเคียน แล้วก็น้ำตกแม่ปล้องนะครับ ไหลมาบรรจบกันเป็นธารเดียวกันเนี่ยนะครับ มีแอ่งน้ำขัง เป็นวังน้ำอยู่เป็นตอนๆนะครับ ไหลลงสู่แม่น้ำนครนายก และยังมีต้นตะไคร้ น้ำตะไคร้หางนาค นับเป็นพันไม้น้ำที่ชอบขึ้นอยู่ตามห้วยลำธารนะครับ เป็นต้นไม้ที่เหนียวมากๆ มีก้านสีดำ แล้วก็มีดอกสีชมพูน่ารักมากครับ ภายในอุทยานแห่งชาตินี้จะออกดอกสะพรั่งตัดกับท้องฟ้าสีน้ำเงิน ทำให้เกิดทัศนียภาพที่สวยงาม ทุกฤดูกาลโดยเฉพาะในฤดูฝนของเราเนี่ยนะครับ และจากวังตะไคร้นี้เป็นด้านที่รับลมมรสุมทางด้านตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงเดือนตุลาคม จึงทำให้ฝนตกชุกชุมหุบเขา บริเวณแห่งนี้จึงมีพันไม้นานาพันธุ์มากมายที่เราขับรถเที่ยวผ่านกันเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็ลำธารก็จะมีน้ำเติมฝั่งไหลเชี่ยวจัด จึงเป็นแหล่งเล่นกีฬา ท่านผู้ชมครับ อุทยานวังตะไคร้เปิดรับนักท่องเที่ยวทั่วไปนะครับ ทั้งประเภทไปเช้าเย็นกลับ หรือประเภทค้างแรมนะฮะ โดยเราสามารถเข้าไปดูหรือชมรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วังตะไคร้ ดอท คอม นะครับ สำหรับค่าผ่านบางตูนักท่องเที่ยว เต็นท์หรือเดินเท้าคนละ สิบ บาทนะครับ รถทุกประเภทคันละ สิบ บาท ผู้โดยสารเกิน แปด คนเก็บคิดเพิ่มคนละ สิบ บาท สำหรับมอเตอร์ไซค์ก็คือสามารถจอดไว้ที่ข้างหน้าแล้วก็เก็บ สิบ บาท แล้วก็สามารถเข้าไปเที่ยวได้เลยนะครับ วันนี้ คิวแอนด์คุณครอบครัวนะครับ ก็ได้พาเพื่อนๆมาเที่ยวนะชมแมกไม้นานาพันธุ์แล้วก็อุทยานแห่งชาติที่นี่นะครับ ยังสวยงามขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมครับ บ๊ายบา
เพื่อนๆครับ
ย
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องพวกเราด้วยนะคะเพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป
กดไลค์ กดกระดิ่งให้ช่องเรานะครับคิว เฮ้ย
ชิวแอนคุณแฟมิลี่โชว์
คิวอาร์คนแฟมิลี่